สวัสดีครับ นี้ก็จะมารีวิวนะครับรถแห่ไกด์เกลมิวสิคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บงานนะครับใกล้จะส่งงานแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นเวทีเปิดข้างนะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นด้านบนนะครับ ก็มีโช้คช่วยเปิดเหมือนเดิมแล้วก็ โซ่ไว้รับน้ำหนักนะครับ ตอนนี้ขึ้นระบบเสียงด้วยนะครับ เป็นตู้ของลูกค้าเองนะครับเอามาให้ขึ้นให้นะครับ นี่ก็เสียงกลางข้างหน้า6ดอกนะครับ แหลม4ดอกนะครับ ตู้เบสเป็น18นิ้วนะครับ6ดอก ครับ ด้านหลังก็เป็น21นิ้วนะครับ เป็นตู้เบส21นิ้ว6ดอกนะครับ ผมในเสียงกลาง นี่เป็นรถแห่ไกด์เกลมิวสิคนะครับ นี่ก็ทำการขึ้นระบบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องปั่นไฟฮะ ช่องเครื่องปั่นไฟ ที่สตาร์ทอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นรถแห่ในโทนสี ส้มดำ ฟ้าน้ำเงินขาว เหลือง ดำ สีน้ำเงินสีฟ้าไล่ระดับเลยครับ สีแดงนำนะครับ โอ้ยอันพรีเซนเตอร์ดิ นี่ตานี่มันมายืนได้ดิ นี่ดิยกมือใส่คือกันนี่ ดี
ปานรถเพิ่น
ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับพ่นเก็บสีดำนะครับ หมดเบสที่เบสนิ้ว6ใบนะครับ เป็นเสียงกลาง อันนี้หมุนท้ายอันนี้เป็นประตูเปิดธรรมดานะครับ แล้วก็บันได เป็นบันไดแบบนี้นะครับ นี่เป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ กับเบสเป็น FA นะครับ
แต่ใช้ไปใส่อยู่
FB 9D นะครับ
แต่ใช้เข้าไปใส่อยู่ ด้วย
ด้านบนก็จะเป็นเสียงกลางนะครับและสายคอร์สของโบสนะครับ มิกเป็น XR นะครับผม นี่ก็เครื่องปั่นนะครับ ทางเอาเครื่องปั่นเข้านะครับ ทางนี้จะเป็นประตูบานใหญ่นะครับ ทางนั้นจะเป็นประตูบานเล็กนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าขึ้นรถได้อยู่วะ ขึ้นรถได้อยู่วะ
ขึ้นไปไหนครับ
อยากปิดประตูนะ อยากโชว์ปิดประตูนี่
ไว้ละพุ่นบันไดอยู่
เฮ้ยมาไต่บันไดเห็นไหม
พอเราก็น่ะปักบ่มีปัก
เดี๋ยวจะทำการปิดให้ดูนะครับผม
ใส่ไฟผู้ใด บ่เมียน ผมตั้งโยมแล้วนี่
ดูรวมๆนะครับนี่ครับ
ขึ้นบันไดให้ดูนะครับ
เดี๋ยวจะทำการเชโลชับให้ดูนะครับ
มาลักแม็กสบาย
ไปเข้ากล้องนะครับไปพี่เจ้าบักตาผมไป
บ่
ใจไม่ใช่ขาดหรอผมจะทิ่มตึงหรอเบอร์
คนเดียวก็ปิดได้ครับดูนะครับผม
นะครับ
ตายตายกูจะทำยังไงวะคนวะ
เอาคนเดียวได้นี่
คนเดียวก็ปิดรถได้นะครับพี่น้อง ใส่ก่อนข้างเดียวก็พอลูกพี่
ใส่เชโลเชฟซื้อๆ
อันละ
นะครับก็จะมีโชคช่วยแรงนะครับ สองตัว อันนี้ก็ท้ายหมุนก็งับได้นะครับ
เป็นคนทางนั้นเนี่ยแหละทุกอย่าง
เดี๋ยวงับก่อน ตัวนี้เป็นหมุนด้วยเอวรถแบ็คโฮนะครับ ครับภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ครับผม ไกเกลมิวสิกนะครับ ก็งามละงามละ
ตัวเหรอ อะไรพวกว่าถึงเงินหมดเลย
ครับอันนี้ประตูซุ้มล้อนะครับเปิดได้ครับ
พวกนั้น
ทั้งสองข้างนะครับก็จะมีที่เติมน้ำมันอยู่ด้านในครับอันนี้ก็ เท้าช้างนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะ
เยอะ
ทำการเปิดท้ายหมุนเราก็ทำการลงเท้าช้างก่อนนะครับ
อยู่มาเนี่ย สายลม
เป็นแบบมือหมุนนะครับ
ไอ้มาไอ้รถน้ำเขาผมไม่เรา ขาเก็บแล้วค่อยปรับได้
เปิดผู้เดียวได้อยู่วะ เปิดผู้เดียวได้อยู่วะ
ได้
ทิ้งไว้เขียนที่บ่เขียนคนเด้
ไปนะ
แม่นเบิดว่ะ มันบ่เกิดดีตัวนี้
โอ้ยบอกเอามาให้มันไกลๆเนี่ย
โรงเรียนไม่ รอ บ้านคอนสาย ตำบลคอนสวรรค์อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
นายก
ไกด์เกลมิวสิก 0822568605ครับผม
ได้เห็นยังอยู่วันนี้เปิดได้ตัว นี่
เอาเปิดเลยเท้า โอ้มันคลายเป็ดอยู่มันสิทับคอยเป็ด
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่นเบิดเลยว่าหยังเก็บตังค์
เอาได้เลยนี่ ได้ดิ
แม่นเบิดเลยเนี่ย ด่าเลย
นะครับชุดหน้าที่รับน้ำหนักนะครับจะเป็นเหล็กรางขนาด3 นิ้วนะครับผม ลอดใต้ท้องเลยนะครับ ทีนี้หน้ากากนะครับ เป็นถอดได้นะครับ หน้าตารถก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่
บ้านเขาก้มอยู่แล้ว
เพราะว่ายังเขาไปถึงตรงล่างกันว่ะ เบิ่งได้ป่ะ
ที่เป็นสีเลยผมบอก
มันไทยมันไทย
ไปโซลาร์แซฟ
เดี๋ยวเราช้าครับ
สุรชาติมึงดู
มาละแลกสไลด์
เอาละปะ
เอาเลยเลย อ๋อผมหมุนแบบม้วนๆเลย เปิดมาก็จะมีที่เบรกให้แล้วนะครับไม่ต้องระวังอะไรนะครับ มันจะมีที่เบรกให้นะครับก็จะมีตัวล็อกให้นะครับ เอามาเสียบลงหูเนี่ยนะครับ ด้านในก็จะมีจุดเบรกให้แล้วนะครับ
คนหมดเลยนะ
เป็นเหล็กราง
เบิดเลยเหรอวะ
เดี๋ยวพาชมด้านบนนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ด้านบนนะครับ
ยังมาเจอ
พี่ลงมา
ทำไมครับมารับเลยไหม
บ่
เว้ย
ขอก้มต่ำบ่ได้วันนี้
มันเหยียบบ่ได้เนี่ย
วันนี้ขอก้ม
ตาเปิดเวทีเลยตาวันนี้
อ๋อหัว
โชว์เปิดเวทีเลย มาลักแลกสไลด์เลย
งั้นโชโลช้า
โอ้แดดออกในสีสวยขนาดเลย อันนี้แจ๋ว โอเคครับผมท่านใดสนใจติดต่อนะครับ นี่ครับ MM Group นะครับ อูต่อรถแห่นะครับผม 0801984639 นะครับผมขอบคุณครับ
โดย
อยู่เอาเสีย
อันนี้ทางเก็บไหมก่อนเจ้าให้